ต่อมานะคะเรามาดูกันที่แบบฝึกหัดตรีโกณกันบ้างนะคะแบบฝึกหัดแรกเลยนะคะการแปลงมุม ข้อแรกนะคะจงหาพิกัดหรือ coordinate ของจุดต่อไปนี้พิกัดของลบสิบห้าพายส่วนสี่เอ๊ะอันนี้บางคนสงสัยว่าเป็นอะไรกันแน่เนี่ยเป็นมุมหรือเปล่านะคะ ปกตินะคะตรงนี้จะเป็นมุมเนาะมุม เขาก็จะเขียนอยู่ในรูปนี้ให้หาพิกัดของมุมไงคะและเนี่ยคือมุมถูกไหมมุมเนี่ย จะมีอยู่สองหน่วยนะคะที่เราคุ้นๆกันก็จะเป็นพวกองศาเนาะศูนย์องศาสามสิบองศาหกสิบองศาเก้าสิบองศานั่นนี่นะคะหรือจะเป็นหน่วยของเรเดียนก็ได้เนาะ ถ้าหน่วยของเรเดียนก็จะพวกติดพายแบบนี้นะคะดังนั้นนะคะเรามาดูนิดนึง การหาค่าพิกัดเนี่ย เดี๋ยวพี่จะวาดวงกลมหนึ่งหน่วยช่วยนะคะแล้วก็จะใช้ได้ทุกข้อเลยนะคะเดี๋ยวจะสอนทบทวนนะคะการเขียนวงกลมหนึ่งหน่วยกันนะคะ อ่าก่อนอื่นพี่จะวาดวงกลมหนึ่งหน่วยก่อนนะคะอันนี้เป็นมุมศูนย์องศานะคะลบตัวนี้ออก นี้เป็นมุมเก้าสิบองศานะคะหนึ่งร้อยแปดสิบองศาสองร้อยเจ็ดสิบองศาแล้วก็สามร้อยหกสิบองศานะคะ เอ่อคราวนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาแบ่งครึ่งมุมนะคะมุมเก้าสิบไปถึงศูนย์ก็แบ่งครึ่งเนาะ เก้าสิบนะคะครึ่งหนึ่งของเก้าสิบคือเท่าไหร่ ก็คือสี่สิบห้านั่นเองตรงนี้ก็จะเป็นอะไรคะสี่สิบห้าถูกไหม องศานะคะ ต่อมานะคะมารู้จักอีกมุมหนึ่งก็คือมุม ตรงนี้นะคะเป็นสามสิบองศา ต่อมานะคะตรงนี้ก็จะเป็นมุมหกสิบองศานะคะ ต่อมาเรามาเปลี่ยนนะคะ มุมในควอดแรนต์ที่หนึ่งเนี่ยให้เป็น หน่วยของเรเดียนให้หมดนะคะ สามสิบนะคะสามสิบองศา จะเปลี่ยนเป็นมุมเรเดียนต้องทำไงคะคูณพายหารด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบเสมอนะเวลาเปลี่ยนองศาให้เป็นเรเดียนตัดการตัดศูนย์ตัดศูนย์นะคะสาม หนึ่ง สาม สาม หกสิบแปดได้พายส่วนอะไรคะพายส่วนหกใช่ไหม อ่ะต่อมานะคะสี่สิบห้าก็ทำเหมือนกันนะคะสี่สิบห้าเนี่ยจะเป็นอะไรคะ สี่สิบห้าคูณพายหารหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะก็ตัดได้เนาะสี่สิบห้าแล้วก็ตัดได้สี่เป็นพายส่วนสี่ ต่อมาหกสิบนะคะหกสิบก็ทำเช่นเดียวกันเนาะ หกสิบคูณพายหารด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบตัดกันตัดกันเหลือสามเป็นพายส่วนสามนะคะ เก้าสิบล่ะคะ เก้าสิบก็หารเนาะก็เป็นพายส่วน สอง โอเคไหมอันนี้ก็จะเป็นอะไรเป็นพายนะคะ เป็นพายเป็นสองพายนะคะเป็น สามพายส่วนสองนะคะอันนี้ก็หาค่าไม่ยากเนาะคูณพายหารหนึ่งร้อยแปดสิบเข้าไปนะคะต่อมาเรามาหาพิกัดกันดีกว่านะคะพิกัด ของศูนย์นะคะอันนี้เรารู้อยู่นะคะว่าคือวงกลมอะไรหนึ่งหน่วยใช่ปะวงกลมหนึ่งหน่วยนะคะรัศมีกลางออกมาจากจุดศูนย์กลางต้องมีระยะเป็นหนึ่งหน่วยนั่นเองดังนั้นถ้าจุดนี้เป็นหนึ่งนะคะพิกัดก็จะเป็นหนึ่ง ศูนย์ถูกไหมคะนี่เป็นหนึ่งพิกัดก็จะเป็นศูนย์ หนึ่งนะคะ x เป็นศูนย์ y เป็นหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นลบหนึ่ง ศูนย์อันนี้จะต้องเป็นศูนย์ลบหนึ่งทันไหมคะ โอเคเนาะจากนั้นนะคะเราก็หาค่าพิกัดตัวต่อไปสามสิบองศานะคะก็มาค่อยๆดูเนาะ สามสิบองศานะคะเราก็ ใช้อะไรคะ ปกตินะคะเราจะดูว่า x คือค่าของ cos y เนี่ยคือค่าของ sin นะคะดังนั้นพี่ก็จะใช้นิ้วนะคะเข้ามาช่วย อันนี้คือนิ้วโป้ง นิ้วกลางนิ้วนาง นิ้วก้อยนะคะมีห้านิ้วอันนี้คือมือซ้ายนะคะ จะเห็นได้ว่าตรงนี้เป็นมุมศูนย์ถูกไหมคะ นี่ กลางขึ้นไปก็ต้องเก้าสิบทันไหมมันก็จะเหมือนมุมในคอร์แดนที่หนึ่งของเรานะคะก็ไล่ไป นะคะ จากนั้นพี่อยากได้สามสิบนะคะพี่ก็เอาสามสิบเข้ามาอย่างนี้เนาะ เราหุบนิ้วนี้เข้ามานะคะ ปรากฏว่าเราหุบนิ้วนี้เข้ามา เราจะได้ ไซน์กับคอสทันทีนะคะคอสกับไซน์หาได้จากรูทนิ้วส่วนสองนิ้วในที่นี้ก็คือนิ้วที่เหลือนั่นเองไซน์นะคะจะอยู่ข้างล่างไซน์ต้องอยู่ที่พื้นถูกไหมคะ ไซน์ที่เราไปเที่ยวทะเลอะค่ะก็ต้องอยู่ที่พื้นถูกไหมก็มองว่ามันอยู่ข้างล่างเวลาเรามองอย่างเงี้ยค่ะอยู่ข้างล่างอยู่ข้างบนไซน์อยู่ข้างล่างคอสอยู่ข้างบนนะคะดังนั้นตรงนี้คือคอสนะคะดังนั้นพี่หุบนิ้วนางเข้ามา พี่หาไซน์ได้เหลือหนึ่งนิ้วถูกไหมคะ รูทหนึ่งส่วนสองรูทหนึ่งส่วนสองก็คือหนึ่งส่วนสองนั่นเองดังนั้นไซน์ได้หนึ่งส่วนสองนะคะ ในทางเดียวกันนะคะตรงนี้ คอสคือด้านบนเหลือสามนิ้วก็กลายเป็นรูทสามส่วนสองนะคะ เช่นเดียวกันนะคะสี่สิบห้า สี่สิบห้าเราก็เอานิ้วนี้ออกมาเนาะ เราก็หุบนิ้ว นี้เข้าไป โอเคปะ เสร็จแล้วเราจะเหลือไซน์คือ root สองเห็นไหมคะส่วนสองโอเคก็เขียนพิกัด root สองส่วนสอง cos นะคะข้างบนถูกไหม root สองส่วนสองเช่นกันเนาะเรามาดูหกสิบบ้างนะคะหกสิบเราก็กางนิ้วไหนออกมาคะ เอานิ้วนี้เก็บเข้าไป นิ้วชี้นะคะเก็บเข้าไปนิ้วเริ่มไม่สมประกอบแล้วนะคะ อ่าโอเค เอานิ้วชี้เข้ามาเนาะ เสร็จแล้วเราจะเหลือไซน์หกสิบก็คือ root สาม ส่วนสอง cos ก็คือเหลือนิ้วหนึ่งก็คือหนึ่งส่วนสองแค่นี้เองนะคะตอนนี้เราหาได้ทุกค่าแล้วเนาะ อ่าอันนี้คือใน quadrant ที่หนึ่งใช่ไหมคะ ดังนั้นเรามาหา quadrant ที่สองกันที่สัมพันธ์กันเนาะ มุมนะคะจะสมมาตรกันหมดเดี๋ยวพี่ดูที่สามสิบก่อนละกันสามสิบเนี่ยจะประชิดแกน x ก็คืออยู่ใกล้แกน x นะคะเขาก็จะลากเข้ามาอย่างนี้ ปึ้ง สีส้มนี่คือสมมาตรกับสามสิบล้วนๆเลยนะคะเดี๋ยวพี่จะยึดที่แกน x นะคะ มุมนะคะ เวลาเราวัดนะคะถ้าวัดในทิศทวนเข็มนาฬิกานะคะเซตาเนี่ยมุมจะเป็นบวกถ้าวัดในทิศตามเข็มนาฬิกามุมจะเป็นลบนะคะดังนั้นเราค่อยๆดูนะคะอันนี้คือแกน x ใช่ไหมเรามาดูตรงนี้หนึ่งร้อยแปดสิบขึ้นไปหาเส้นสีส้มทวนเข็มหรือตามเข็มคะ ตามเข็มนึกออกไหมเราต้องเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบลบเซตานะคะก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบลบสามสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบลบสามสิบเหลือเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยห้าสิบทันไหมนะคะ อ่ะจากนั้นหนึ่งร้อยแปดสิบลงมาหาเส้นสีส้มตรงนี้ค่ะเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยแปดสิบบวกสามสิบก็คือสองร้อยสิบนะคะ อ่าถูกไหมเรามาดู เส้นสีส้มนี้นะคะเราจะไม่บวกจากแกน y นะคะเราจะบวกจากแกน x เพราะบวกจากแกน y ค่าจะเปลี่ยนเป็นโคฟังก์ชันจาก cos จะเป็น sin จาก sin จะเป็น cos นะคะดังนั้นค่ามันจะเพี้ยน พี่จะยึดแกน x นะคะค่าจะไม่เพี้ยนเราก็เป็นไงคะ ลงมานี่ทวนเข็มหรือตามเข็มเนี่ย ตามถูกไหมเรายึดสามร้อยหกสิบนะคะสามร้อยหกสิบตามลงมาค่ะหาสามสิบก็คือสามร้อยสามสิบนั่นเอง นะคะ เราไปแปลงมุมเป็นเรเดียนกันดีกว่านะคะแปลงมุมเป็นเรเดียนหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ เรามาดูที่หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบคูณพายหารด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะตัดศูนย์ตัดศูนย์นะคะ สาม ห้า สิบห้า สาม หกสิบแปดนะคะเราจะได้ห้าพายส่วน หก ต่อมาสองร้อยสิบ คูณพายหารหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะตัดศูนย์ตัดศูนย์นะคะสาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม หก สิบแปดคือเจ็ดพายส่วนหกนะคะ ตรงนี้นะคะสามร้อยสามสิบนะคะคูณพายหารด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบตัดศูนย์ตัดศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สาม สาม หก สิบแปด สิบเอ็ดพายส่วน หกโอเคไหมนะคะจากนั้นเรารู้ค่ามุมที่เป็นเรเดียนของสามสิบเรียบร้อยแล้วในเมื่อเขาบอกว่าเป็นมุมที่สมมาตรกันแปลว่าอะไรคะ แปลว่าพิกัดจะเหมือนกับสามสิบทุกประการนะคะเหมือนกันนะคะเหมือนกัน โอเคแต่เครื่องหมายจะไม่เหมือนถูกไหม quadrant ที่หนึ่งเครื่องหมายจะเป็นบวกบวก quadrant ที่สองเครื่องหมายจะเป็นลบบวก quadrant ที่สามจะเป็นลบลบถูกไหมคะ quadrant ที่สี่จะเป็น บวกลบนะคะเพราะว่าอะไรอันนี้ก็คือ x ถูกไหมล่ะตัวหน้าคือ x ตัวหลังคือ y x ติดลบ y เป็นบวก x เป็นลบไงคะ y เป็นลบ x เป็นบวก y เป็นลบอย่างเงี้ยค่ะอ่าเราก็ใส่เครื่องหมายตามนี้เลยอันนี้เป็นลบทั้งคู่อ่ะอันนี้เป็นลบแค่ y อย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นเราจะรู้ค่าที่หนึ่งเราก็จะหาค่าได้นะเนาะ quadrant ที่หนึ่ง จากนั้นนะคะพี่จะหาของสี่สิบห้าต่อ อ่าอันนี้นะคะสมมาตรกับสี่สิบห้าคือหนึ่งร้อยแปดสิบลบสี่สิบห้าก็คือหนึ่งร้อยสามสิบห้านะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบวกสี่สิบห้าก็คือสองร้อยยี่สิบห้านะคะหนึ่งร้อยแปดสิบจะมาบวกต่อไหมคะไม่ก็ต้องเอาสามร้อยแปดสิบลบลงมาเนาะสามร้อยแปดสิบลบ เท่าไหร่คะลบสี่สิบห้าก็คือสามร้อยสิบห้าเนาะ จากนั้นเราจะมาหาค่ามุมนิดนึงนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบห้าคูณพายหารด้วยอะไรคะหารด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัดกันเนาะ ห้า สอง สิบนะคะ ห้า เจ็ด สามสิบห้า ห้า สามสิบห้า ห้า หก สามสิบ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สามสิบหก สามพายส่วนสี่นะคะ ต่อมาสองร้อยยี่สิบห้านะคะสองร้อยยี่สิบห้าคูณพายหารด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ อ่ะจากนั้นเราก็ตัดกันปกตินะคะห้า สี่ ยี่สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้านะคะห้า สามสิบห้านะคะห้า หก สามสิบ เก้า ห้า สี่สิบห้า เก้า สี่ สามสิบหกนะคะห้าพายส่วนสี่ ต่อมาสามร้อยสิบห้านะคะสามร้อยสิบห้าคูณพายหารด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะตัดกันเนาะห้านะคะห้า หก สามสิบห้า สามสิบห้า ห้า สามนะคะห้า หกเนาะแล้วก็สาม สอง หก สาม หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หกนะคะสามตัดอีกค่ะสาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม สี่ สิบสอง เจ็ดพายส่วนสี่ จากนั้นนะคะค่าพิกัดของเขาก็จะเหมือนกับ สี่สิบห้า ในควอดแรนต์ที่หนึ่งเนาะ ก็จะเป็นรูทสองส่วนสองรูทสองส่วนสองนะคะเครื่องหมายก็จะตามแต่ละควอดแรนต์ไป อ่าจากนั้นเรามาดูตัวสุดท้ายก็คือหกสิบใช่ไหมคะหกสิบเนี่ยจะประชิดแกน y เหมือนเดิมหนึ่งร้อยแปดสิบลบ หกสิบนะคะก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบอันนี้ก็จะเป็นสองร้อยสี่สิบตัวนี้ก็จะเป็นอะไรคะ สามร้อย เนาะ โอเคนะคะ หาค่าของมุมดีกว่ามุมหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบคูณพายหารด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัดตัดนะคะ หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด สองพายส่วนสามนะคะสองร้อยสี่สิบอะคะ สองร้อยสี่สิบคูณพายหารด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบตัดศูนย์ตัดศูนย์ หก สี่ ยี่สิบสี่ หก สามสิบแปดนะคะสี่พายส่วนสาม สามร้อยอะค่ะสามร้อยก็จะมา คูณพายหารหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะตัดตัด หก ห้า สามสิบ หก สามสิบแปดนะคะห้าพายส่วน สามนะคะเรามาดูพิกัดกันหน่อยนะคะพิกัดก็จะเหมือนกับใครคะหกสิบนะคะก็คือหนึ่งส่วนสองกับรูทสามส่วนสองนะคะอันนี้ติดลบที่ cos อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองนะคะติดลบด้วยรูทสามส่วนสองก็ทำไมคะติดลบด้วยนะคะ อันนี้ของสองร้อยเจ็ดสิบเนาะ ถ้าเกิดมาของตัวนี้ก็จะต้องเหมือนกับ หกสิบนะคะแต่ว่า y ติดลบ อ่ะเรารู้ทุกค่าแล้วถูกไหมคะของวงกลมหนึ่งหน่วยเนาะเรียบร้อยละ เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามกับพี่ๆได้ที่ Facebook Fanpage หรือ Official ไลน์ และสามารถติดตามคลิปวิดีโออื่นๆของเราได้ทาง YouTube Channel และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ